ชวนฟังเรื่องหลอนใน 2 นาทีกับ 10 ตำนานสยองขวัญในมหาลัย โดยมาม่าโจ๊กคัพและภาพยนตร์เทอม3 ตำนานห้องนี้คนเต็ม เชื่อไหมว่าทุกพื้นที่ล้วนมีเจ้าของ แม้แต่เตียงที่นอนอยู่ทุกวัน ก็อาจจะเป็นของคนอื่น เคยได้ยินเรื่องนี้ไหม เรื่องของผีนักศึกษาแพทย์ ที่จะกลับมาที่เตียงซีทุกๆปี ในคืนวันสถาปนาทำให้เกิดกฎไม่ลับที่รู้กันทั่วตึกว่า ในคืนนั้นไม่ว่าใครก็ห้ามอยู่ที่ตึก และต้องติดป้ายเตียงนี้มีคนนอน เพื่อป้องกันคนแปลกหน้าที่มาในยามค่ำคืน มีเรื่องเล่ากันว่า ในคืนวันสถาปนาปีหนึ่ง มีนักศึกษาแพทย์ได้อ่านหนังสือเรียนจนดึกดื่นแล้วหลับไป แต่ว่าค่ำคืนนั้น การหลับของนักศึกษาคนนี้ เป็นการหลับไปชั่วนิรันดร์ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย และด้วยเป็นวันสถาปนาของมหาวิทยาลัย ที่หลายคณะมักมีการจัดกิจกรรมเกิดขึ้นและหยุดเรียนกันทำให้ไม่มีใครรู้เลยว่า เขาได้เสียชีวิตลงในห้องพัก กว่าจะมีคนมาเจอก็ผ่านไปหลายวัน จนเพื่อนร่วมห้องกลับมาจากวันหยุด อีกตำนานเล่าไว้ว่า ในค่ำคืนก่อนวันสถาปนา นักศึกษาแพทย์คนนั้นกำลังเดินทางข้ามถนนกลับมายังหอพัก แต่ถูกรถชนจนเสียชีวิตโดยที่ไม่รู้ตัว วิญญาณของเขาจึงกลับมายังหอพักมานอนที่เตียงซี ซึ่งเป็นเตียงเดิมของเขา พร้อมกับเสื้อที่เปื้อนไปด้วยเลือด หลังจากนั้นในวันสถาปนาปีต่อๆมา เมื่อมีคนพักอยู่ที่ห้องและนอนบนเตียงที่เคยเป็นเตียงของนักศึกษาที่เสียชีวิต ก็จะพบกับเหตุการณ์ต่างๆ เช่น นักศึกษาคนนั้นมาปรากฏตัว หรือโดนลากลงมาจากเตียง จึงมีความเชื่อหนึ่งเกิดขึ้นมาว่า ใครก็ตามที่อยู่ในหอพักในคืนวันก่อนสถาปนา หรือวันสถาปนา จะนำกระดาษเขียนติดไว้หน้าห้องว่า ห้องนี้มีคนอยู่ครบแล้ว หรือห้องนี้เต็มแล้ว และบางครั้งก็มีการนำของมาวางไว้บนเตียงให้เต็ม ในช่วงวันเวลาดังกล่าว เพื่อป้องกันไม่ให้มีวิญญาณมานอนด้วย ความเชื่อที่คล้ายกันนี้มีที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวภาคตะวันออก ในวันก่อนวันสถาปนา เชื่อกันว่า รุ่นพี่หรืออาจารย์และผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยแห่งนี้ที่ล่วงลับไปแล้ว จะกลับมาเยี่ยมรุ่นน้อง ดังนั้นถ้าได้ยินเสียงเคาะประตู ห้ามเปิดเด็ดขาด และเขียนป้ายติดหน้าห้องนี้ไว้ว่า ห้องนี้ไม่มีคนอยู่ ส่วนที่อีกมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ก็มีความเชื่อนี้เช่นเดียวกัน โดยเชื่อกันว่าในคืนนั้นจะมีขบวนทัพของพระเจ้าแผ่นดินในอดีตเดินผ่าน หากเตียงนอนใดว่าง จะมีผู้มาขอพักด้วย จึงต้องเขียนป้ายติดไว้ที่หน้าห้องเช่นกัน โดยที่พิเศษกว่านั้น ที่นี่ มีความเชื่อกันว่าวิญญาณจะเห็นสีแดงได้อย่างชัดเจนจึงห้ามมีของสีแดงอยู่ในห้องในช่วงวันเวลาดังกล่าว